ข่าวปิดท้ายในวันนี้นะคะเป็นข่าวของทางกกต.แม่ฮ่องสอนค่ะได้จัดโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์โดยผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้ง 5 คนได้ร่วมลงนามในพันธสัญญาของพรรคการเมือง บ่ายวันที่ 9 มกราคม 2556 นายสิทธิชัยประเสริฐศรีประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เป็นประธานเปิดโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแม่ฮ่องสอนในวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ณ ศาลาประชาคมศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในด้านกฎหมายระเบียบว่าด้วยการหาเสียงข้อควรปฏิบัติและข้อห้ามต่างๆการสร้างการยอมรับเรื่องการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยรู้รักสามัคคีโดยมีผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแม่ฮ่องสอนทั้ง 5 คนเข้าร่วมลงนามในพันธสัญญาของพรรคการเมืองบนป้ายขนาดใหญ่ต่อหน้าสักขีพยานเพื่อเป็นการยืนยันว่าจะช่วยเสริมสร้างให้เกิดบรรยากาศของการเลือกตั้งที่สมานฉันท์สำหรับป้ายพันธสัญญาการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ที่มีการลงนามสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะนำไปติดตั้งเพื่อให้ประชาชนทั่วไปรับทราบโดยทั่วกันสำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีเขตการเลือกตั้ง1เขตมีผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน5รายหมายเลข1นายปัญญาจีนาคำพรรคชาติพัฒนาหมายเลข5นายพันศักดิ์วรอัคระพรรคพลังสหกรณ์หมายเลข14นายสมบูรณ์ไพรวันพรรคชาติไทยพัฒนาหมายเลข15นายวุฒิริยนาพรรคเพื่อไทยและหมายเลข32นายอำนาจแสงสกายจากพรรคคนขอปลดหนี้โดยจะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557ค่ะช่วงนี้เราไปติดตามชมบทสัมภาษณ์ของท่านประธานกกต.จังหวัดแม่ฮ่องสอนนายสิทธิชัยประเสริฐศรีค่ะ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เคารพทุกท่านครับ งานที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือที่เราเรียกว่ากกต.จังหวัดแม่ฮ่องสอน มาทำในวันนี้ก็เกี่ยวเนื่องกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ที่จะถึงข้างหน้านี้นะครับ ของเรามีผู้สมัครทั้งหมด 5 คนจาก 5 พรรคการเมืองนะครับ วันนี้เราได้นำ เอา กฎระเบียบข้อปฏิบัติต่างๆเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจให้กับผู้สมัครแล้วก็ ทีมที่เป็นผู้สมัคร สนับสนุนผู้สมัครทุกท่านเนี่ยได้รับทราบว่าในการที่เราจะ ลงสมัครรับเลือกตั้งนั้นมีกฎกติกา ข้อบังคับต่างๆที่จะใช้ ดูแลในการหาเสียงเพื่อให้ทุกคนเนี่ยปฏิบัติได้ถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องจะได้ไม่เป็นปัญหาในเรื่องการร้องเรียน นะครับนอกจากนั้นที่เราเน้นก็คือเรื่องของการสมัครสมานสามัคคีครับเพราะในการเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้สมัคร5ท่านแต่เราคงจะเลือกให้เหลือเพียง1ท่านเท่านั้นนะครับก็เป็นการแข่งขันแต่ว่าเป็นการแข่งขันกันเพื่อที่จะทำความดีให้กับสังคมให้กับส่วนรวม นะครับแล้วก็ต้อง ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงพี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอท่านได้มาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ให้มากที่สุดนะครับด้วยอิสระของท่านนะครับรักใครชอบใครชอบ พรรคการเมืองไหนชอบผู้สมัครคนไหนอยู่ที่ตัวท่านนะครับตัวท่านเท่านั้นพี่น้องประชาชนทุกคนเท่านั้นครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่จะเป็นผู้คัดเลือกและตัดสินใจว่าในผู้สมัครทั้ง5ท่านนั้นผู้ใดควรจะเป็นตัวแทนของท่านทั้งหลาย นะครับ เมื่อเสร็จสิ้นการเลือกตั้งแล้วเนื่องจากเป็นการแข่งขันเพราะนั้นจะ มีผู้ที่สมหวังบ้างผิดหวังบ้างนะครับ เราเน้นให้ผู้ที่เข้าสมัครทุกท่านเนี่ยเมื่อจบการเลือกตั้งแล้วขอให้การแข่งขันนั้นสิ้นสุดลงแล้วมาช่วยกันทำงานเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมเพื่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนรวมถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศโดยพร้อมเพรียงกันไม่มีการ แบ่ง เบอร์แบ่งพรรคแบ่งคนในเหมือนตอนที่เราหาเสียงนะครับ
ค่ะก็เป็นบทสัมภาษณ์นะคะของท่านสิทธิชัยประเสริฐศรีค่ะ ประธานคณะกรรมการกกต.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ